คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และชวนผู้ปกครองมานั่งรับชมด้วยกันนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
บุกกันอีกแล้วครับผม
ของจริงไม่คุยเยอะ
ขอบคุณครับ วันนี้เราจะเลาะสายคลองนะพี่เต
ได้ตัวไม่ได้ก็ ตามนั้นนะครับ
ฝนตกอย่างนี้อยู่ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวรู้เลยว่าคืนนี้จะ
ของจริง
หวานเจี๊ยบหรือเปล่า
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวไป สมทบกับพี่ต้นนะครับ แล้วก็ป๋าอ่ำของสาม โอเคครับ ติดตามรับชมหวานเจี๊ยบ
จัดไปครับ
พี่ต้นมาอีกแล้วครับผม
หวานเจี๊ยบ ไม่ได้เลยวันหยุด
วันหยุดต้องบุกครับ
ยันวางวันเนี้ยยันวาง ยันวางอ่ะวันเนี้ย
เดี๋ยวรอยันว่างก่อนนะ
<laughs> วันเนี้ยยันสว่าง ฝนตกอย่างนี้มันเทิงดีครับ
ฝนตกงี้น่าจะได้เรื่องอยู่ครับ
น่าจะได้
ตกแรงด้วย
ตกแรงด้วยนานด้วย
แต่ข้างนอก
นอกเงียบกริบ
น้ำใส
ไอ้แต่ตรงนู้นเห็นอยู่นะ ที่ผมลองไปฝั่ง
แต่ผมว่าข้างในน่าจะดีพี่ไอช่วงที่เรายิงกันคืนนั้นอ่ะ
นั่นโอ้โห
นะ
ถ้าตรงนั้นน่ะสนุกเลย
ก็เดี๋ยวติดตามรับชมครับผมวันนี้จะหวานเจี๊ยบหรือเปล่าโอเคครับนี่ก็นี่ครับ โอ้ยิงปลาจนลืมถ่ายคลิปโอ้โห เริ่มไหลมาเรื่อยๆครับแต้มครับ นี่พี่เอกครับผม นานๆได้เจอกันทีครับ หวานเจี๊ยบครับ เดี๋ยวดู วันนี้หาปลาไปใส่เกลือใช่ไหมครับ
ใส่เกลือครับ ใส่เกลืออย่างเดียว เล่นปลาปล่อยกันมาเยอะนี่
เล่นปลาปล่อยมาเยอะ หาปลาใหญ่กินมั่งครับ ไอหาปลาเล็กไงหาปลาเล็กกินมั่ง เดี๋ยวพา รอครับ เป็นไงครับได้เยอะยังครับ
ครับผม ได้หน่อยเดียว
โอ้โห
แรงจริงว่ะ
ปลาเยอะครับปลาเยอะ
อะไรไม่ว่ามีแต่รถแรง แรงชิบหาย
ได้หลายตัวยังครับ
4-5 ตัวแล้วพี่
โอ้โห
<laughs>
ปลาเพิ่งจะมาไล่เด้งเนี่ย
เฮ้ย อ๋อนึกว่าเสียงฝน น่าจะเช้ามืดมั้งพี่นะ
เช้ามืดน่าจะดีครับ
ล้างแตกอะครับเสี่ย
ฮะ
ล้างแตกอะครับ
เพิ่งได้ครึ่งลังเองครับ
โอ้
หลวงยิงไกลๆนู่น
ไกลคือพี่กลางคลองอ่ะ
เป็นไง ได้หลายตัวยังครับ
นี่พี่ให้ล้างอยู่ครับ
ใสสวยครับ โอ้โหดูยิงเกลื่อนการไปหมดเลยครับผม ดูครับโอ้โหปลาทั้งนั้นเลยครับ ของสองครับของสอง เดี๋ยวดูผลงานของพี่เตครับผม พี่เตวันนี้งานกระสอบครับ โอ้โห เอาเรื่องครับผมนี่ ได้ช่อนใหญ่ด้วย ของแท้ครับพี่เตครับผม เดี๋ยวพาเดินล้อๆดูไปเรื่อยๆครับ ของผมตอนยิงไม่ได้ถ่ายครับโอ้โหดูนี่นะ ใสสวยๆเลย หวานเจี๊ยบครับโอ้โห
ยังไงครับผม
โอ้โหของแท้ หลังแตกนะดิ
สุดจัดครับผมหลังแตกแล้วเหรอ
โอ้ <laughs> หลังแตกที่ไหนผมเพิ่งได้ครึ่งลังเอง
อืม
เดี๋ยวพี่เตยิงโชว์ครับเดี๋ยวพี่เตยิงโชว์นี่พี่เตเอาใหญ่ๆเร็วเร็ว
เนี่ยมี
ลง ของแท้
ไหนไม่วิ่งเลย
วิ่งเปล่า ไม่วิ่งเลยนะ
น่าจะโดนหัวอะ
นายโดนหัว
เออตัวเล็กตัวใหญ่ยิงไว้ก่อน
โอ้ยไปขุดอยู่ตรงนู้น แล้วพี่ต้นอยู่ไหนเนี่ย
นู่นอยู่ฝั่งนี้จริง
อยู่ฝั่งนู้นเนี่ยโอเค
ใช่ครับ น่าจะหัวแตกนะ เข้าตา
เข้าตา ยิงลูกตาก็ไม่ธรรมดาดิ
เอ้าหลุด
โอ้โหหลุด
โอ้ตายแล้ว
ตายแล้ว
ยิงไม่โดนตะโกนบอกหลุด
<laughs> คอนเซปต์นี้ใช้ได้ครับ ลูกตาไงล่วงไปแล้วอดสมหน้า
นู่นไหนไม่รู้
สมหน้าครับอด เนี่ยแหละ โอ้ไปตรงนู้นตะเพียนแม่งเยอะพี่เต
ไหนตรงไหน
ที่เดิมเราอ่ะ
ข้างบนนู่นเหรอ ใหญ่ไหมทะเบียน
ก็เนี่ยฝ่ามืออย่างที่เรา
อืม
ได้ปลาส้มปลาส้ม
อืมหวานเจี๊ยบเลยนะ
ได้มาหลายหลายตัวอยู่
แต่นี่
เช้าเช้าผมว่าน่าจะเด้งดีว่ะ
มีไซส์ มีไซส์ดีนะ
นู่นพี่เตโอ้โหฝั่งนู้นยิงครับ เดี๋ยวพี่เตยิงโชว์ครับเอาพี่เตยิง
ลง
เดี๋ยวฉายไฟให้พี่เตยิงครับ โอ้ปลาโคตรเยอะ มันเด้งเพิ่งเริ่มเด้งสนิทนะเนี่ยนะ เอายิง
มันยังไม่ นี่เท่าไหร่
ยังไม่จัดนะ นู่น
ย้ายฝั่งก่อน ฝั่งนี้
ไปครับไปครับ ไหนพี่เตยิงโชว์ครับ เฮ้ย ต้องไวหน่อยครับไวหน่อย ไวหน่อยครับยิง นี่ เยอะจริงๆแต่เปลวไฟครับ เอายิง โอ้โหยิงกระโดดเลย
ดูดมันกบครับ ปลาไม่โดน
ยิงไม่โดนตะโกนบอกหลุดอีกแล้วครับ
สายวิ่งครับผม
สายวิ่งครับ ตั้งแต่ทำสีปืนไปเนี่ยโอ้โหหมานจัดเลยคนนี้
สอบแตกหรือเปล่า
สอบแตกทุกวันน่ะ
สอบฟูหรือเปล่า
มันไม่แตกได้ไงก็สอบผุมาก็แตกเป็นธรรมดา โอ้โหไซส์สวยครับผม นี่ไซส์3ตัวโลครับ
ผมพี่นู่นน่ะ
โอ้โหเย็ดเคตัวเบลอเลยเร็ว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  เร็วเร็วเร็ว
หลุดแล้วมั้งป๋า
หลุดอีกแล้วมั้ง เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ มาแล้วดีดี ดูครับดูครับ ไวเลยไวเลยไวเลยเร็วแต่งตัวให้ไว
อะไรวะ
หลังแตกไอ้นั่นหลังแตก <laughs> ไวเลยครับแต่งตัวให้ไวเลยครับ
ลูกดอกใส่ปลาครับผม
นี่
จริงของจริง
นี่ของจริงครับ
ลูกดอกทำเองหมดครับ บางกระเบาไปแดก
บางเอาไปแดกหมด เอาครับเอาครับเอาครับยังอยู่ไหมครับ
โอ้โหอย่างนั้น
นู่นครับนู่นครับยังอยู่ครับลงแล้วครับลงแล้วครับ นี่ครับนี่ครับ โหเยอะไปหมดครับเลือกไม่ถูกเลยครับ
ไม่เห็นนะพี่ ไม่ถูก นี่เนี่ยเห็นไหม นี่เนี่ยขวาขวาขวา ขวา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 ข้างล่าง
ไปไหนเอ้ายิง โอ้โห ดอกนี้ยังไงก็โดนยังไงก็โดนครับ แม่
ไม่สายไม่วิ่งเลย
สายต้องวิ่งสิ
ไม่วิ่งเลย
มันเข้าสันหลังอ่ะเชื่อผมดิวิ่งแล้วเห็นไหม โธ่ ของแท้
ทำไมยิงไม่ค่อยอยากจะโดน
นี่ ยิงไม่ค่อยอยากจะโดนเนี่ย
โอ้โหพี่นู่นพี่ส่องดูนู่น
โอ้โห
นู่นอ่ะ
นั่นบานเลยเว้ย เดี๋ยวผมให้พี่เตยิงก่อนครับต่อให้ก่อนครับ นี่มาอีกแล้ว หวานเจี๊ยบ
สายนี่นะครับสายปลาส้ม
ปลาส้มปลาส้ม
ปลาส้มกินอย่างปลาส้มอ่ะ
โอ้โห อร่อยเลยพี่ อีเด็ดเลยกำลังพอดีอ่ะ
กำลังพอดี ถ้าไม่อยากให้มันเปรี้ยวมากก็แช่ตู้เย็นไว้พี่
โอเคครับผมเดี๋ยวผมไปยิงปลานี่โอ้โหใหญ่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 เร็ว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  เร็วเร็ว นี่วิธีขึ้นยางครับยังไวครับ
ขึ้นยางไม่ไหว
ไปไหนแล้ว
ใช่หรอ
แต่หันหลังให้ตัวหันหลังลงแล้วลงแล้วเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวดูตามไฟตามเอายิง โอ้โห
ข้ามแล้วมั้ง
ลูกตาลูกตา
ข้ามมั้ง
ลูกตา
ไม่ได้ถอนน้ำมือสั่น
ไม่ถอนเนี่ย
ดูดิดูดิเวลายิงเสร็จมันขึ้น
ดูตื่นเต้นตื่นเต้นครับไปผมไปยิงมั่งดีกว่าโอ้โห
อดใจไม่ไหวเลย
โคตรเยอะเลยครับอดใจไม่ไหวครับผม เดี๋ยวพาเดินดูเรื่อยๆครับ เป็นไงครับโดนไหมครับ
ไม่โดนไม่โดนเลย
ไม่โดนนะครับโอ้โห นี่ขอเปิดดูผลงานหน่อยนะครับ อุ้ยไซส์สวยอุ้ยตัวนี้ ดูครับ นี่ครับไซส์สวยไซส์สวย โอเค เราไม่ต้องยิงแล้วเราได้ปลาแล้ว <laughs> หวานเจี๊ยบครับหมานๆครับผม
ครับ
นี่ถึงกับลังแตกเลยครับ ลังร่วงดังโครงโอ้โหไงล่ะหวานเจี๊ยบ เอาแล้วยิงโชว์ครับโอ้โห โดนไหม
โดนไหมโดนไหม
สายวิ่งเปล่า สายวิ่งสิ
โดนดิครับ
เอาแล้วครับ
โดน
น้องชื่ออะไรนะ
น้องเมฆครับ
น้องเมฆนะครับผม คุยกับพี่มาตั้งนานแล้วจำชื่อไม่ได้สักที <laughs> โอ้โหยิงคาที่เลยเป็นไง หวานเจี๊ยบครับ ยิงอย่างนี้ใครจะไปยิงด้วยเนี่ย แจ๋วครับผม
ครับ
เต็มลังแล้วเหรอพี่
ได้แค่ครึ่งเดียวเอง ถ่ายคลิปก่อนไม่ได้ถ่ายคลิปเลยยิงแต่ปลา <laughs> มือไม้สั่นเจอปลา
เริ่มขึ้นแล้วครับเนี่ย
เอา โดบก่อนนะ
โดครับ
น้ำอ้อยหวานเจี๊ยบ
ยันว่างแน่นอน
วันนี้ยันหว่างเดี๋ยวพี่ยิงให้ดูครับ
ผมตีรถกลับสมุทรสาครแล้วเนี่ย
ของแท้ นู่นพี่เอายิงนู่นตัวใหญ่ตัวใหญ่ ลงไปแล้ว ต้องไวครับไปนี่ยังกับจรวดครับ
ไม่เคยครับต้องไวต้องไวจริงๆ
ยกและยิงครับยกและยิง
เมื่อกี้ขึ้นบาน
เงียบเลยครับผม เอาครับยิง ตายลังครับ <laughs> ตายลังนะครับอย่างนี้ตายลังครับ
แน่นอน
ได้เยอะยังครับนะ ขอเปิดดูหน่อยครับ โอ้โห ไปเล่นสายโบที่ไหนมาเนี่ย
ข้างหน้าตรงนี้
โอ้โห สุดจัดเลยอ่ะ ของแท้ครับ ได้เพิ่มยังน้อง
ยังเลยอะ
เอาละครับ คนนี้ก็ยิงไม่เลิกเลยครับผม ยิงไม่โดนตะโกนบอกหลุดอีกแล้วครับผม พี่เอกครับ เป็นยังไงครับ วิ่งไหมครับ
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง
ไม่วิ่ง เร็วชิบหาย
โอเคครับผม เดี๋ยวผมยิงปลามั่งครับเซียนแล้วครับผม โอ้โห ดูดินะ ปลาอะไรนะบาโนดเอาละครับ พี่เตครับ
หลุดแล้วมั้งตัวหนึ่ง
ของแท้
ปลาหลุดหนึ่งมั้งเนี่ย โง่หลุดตัวหนึ่งแล้ว
<laughs> ปลาทูเหลือตัวเดียว หวานเจี๊ยบอีกแล้วครับ
ของเท่ จัดไปครับผมยันหว่าง
บานเลยครับผม ยันวาง ยันวางจริงๆ โอ้ย พี่ต้น เล่นแล้วไปช่อนน็อกเลยครับผม
หวานเจี๊ยบ
ไซส์สวยๆครับ
เข้าคอเข้าคอ ไซส์สวยด้วย
ยิงเป็นหลับครับ
หลับ
เดี๋ยวดูผลงาน โอ้โห เอาเรื่องครับ
หวานเจี๊ยบ
วันนี้ต้องลังแตกนะพี่นะ
ลังแตกแน่นอนแตกไม่พอเลยกระสอบแตกด้วย
<laughs>
กระสอบต้องแตกด้วย
โอเคครับหวานเจี๊ยบเลยครับผม
สายคลองพาเพลินครับ
ของแท้
สัมผัสแล้วจะรู้
ว่าหวานเจี๊ยบจริง
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบจริงๆเลย
ๆ นี่ครับ หวานเจี๊ยบจริงๆ
<laughs> โบโบ
ปลาผมก็ติดอยู่นะ โอเคครับผม เอาอีกแล้วครับ ผมโดนปลานึ่งครับ โดนปลานึ่ง พี่เต ติดหมิ่นป่ะพี่ โอ้ยไซส์สวยครับ นี่มันสายปลานึ่งนี่หว่า ของแท้
โอเคไม่มีครับผม
<laughs> สายปลานึ่งครับ โอ้ยมีแต่ สายสวยๆครับผม นี่ยิงระยะไกลนะเนี่ย30 เมตรต้องมีนะพี่เต โอ้โห โอเคครับ หวานเจี๊ยบแล้ว ติดตามรับชมเรื่อยๆครับผม ให้ดูผลงานต้นครับ พี่ต้นกำลังจะแตกแล้วดูดิ โอ้ไซส์ดีๆครับ โดนไหมพี่เต
ครับ
ข้าม โอเคครับเก็บปลาก่อนครับผม อันนี้มากับปืน ช่างต้นสะพานแดงครับผม ลางช่างเจี๊ยบนครปฐมโอ้โหบอกเลยลำนี้ออกทีไรก็ลังแตก หวานเจี๊ยบเอาแล้วแค่กระเป๋าก็หวานแหววแล้ว <laughs> ของแท้โอ้โห ระยะ30 เมตรครับ ล้วงมาได้โหไม่ธรรมดา สิงห์ลางเนียมครับ วันนี้แสบมือ 3-4 รอบแล้วยางหลุด <laughs> ของแท้
ของแท้
แน่นอนนะดูผลงานในนี้ โอ้โหมีได้กบด้วย แน่นอนว่ะ โอ้สุดจัดชื่ออะไรเราเนี่ยอุ้ยกบโดดไอ้เหี้ย <laughs> ชื่ออะไรเราเนี่ย
ชื่อซ่าครับ
ชื่อซ่าโอ้โหหวานเจี๊ยบไปดิ เดี๋ยวกบแม่งหนีอีก <laughs> โอเคครับผม หวานเจี๊ยบเลย นี่ยันวางกดแล้วครับ
เปิดถังใหม่ครับ
เปิดตาถังใหม่โหล่อไซส์ใหญ่เลยครับ
พี่จูนเจิมให้
เจิมให้โห
นี่ ของแท้
ดูไซส์ใหญ่ครับ
กว่าจะเจอตัว
โหวันนี้ก็ไม่ธรรมดาแล้วครับผม
หายากจังเลย ไซส์นี้
วันนี้หายากนะปลา เหนื่อยหน่อย โอเคครับติดตามรับชมครับ ก็มาให้ชมผลงานก่อนครับผมเดี๋ยวผมก็ว่าจะกลับบ้านก่อนครับเพราะว่ามีธุระต่อ นี่ครับ ไซส์ สวยๆครับใช้ได้อยู่ มาทอดแหแล้ว นี่ก็ ของพี่เตครับ โอ้นี่ก็รวม10 โลได้ครับผม นี่ ของพี่ต้นครับ โอ้ยปลานิลไซส์
ปลาไม่โดนเลย
สวยๆครับ เป็นไงพี่ต้นวันนี้
รอเช้าอีกที
รอช้าอีกทีนะ
อันนี้แค่ครึ่งถัง
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
ออเดิร์ฟก่อนครึ่งถัง
โหปลาช่อน
มีโบ้ตัวนึง
โบโบ สายคลองก็ยังพาเพลินอยู่เหมือนเดิมนะ
เจี๊ยบ พาเพลินเลย แหลมเลย
ยิงปลาไม่โดนเลย
เป็นไงยิงปลาไม่โดน
ดูปลายิงปลาไม่โดนเลยเนี่ย
โอ้ยปลาไม่โดนเลย
ไหนโชว์หน่อยดิ โอ้โห
โอ
เย
ยิงปลาไม่โดน้เลย
้ย
ของแท้
อุ้ยปลาช่อนสองตัวโอ้โห
โอ้ยิงปลาไม่โดนเลยนะ
แน่นอน
ได้เกือบ
โอ้ยนี่ size big เว้ย
ไปเอามาจากไหนเนี่ยอ๋อไปเอาตะข่ายใช่ไหม
ส้มส้มส้ม ส้ม
<laughs> นี่มันสิ
ไม่รู้ตะข่ายใครโดนเมื่อกี้
งตะข่ายมา
อันนี้ผอมอ่ะ
ของแท้
ของแท้
แน่นอนจริงเลย
ยิงปลาไม่ค่อยโดนไม่รู้เป็นไร
เดี๋ยวผมว่าจะขอตัวก่อนครับเพราะมีงานแต่งน้องชาย
อ๋อ
เดี๋ยวพี่เตก็บุกกับพี่ต้นไป2 คนครับ
ยันวางครับผม
ยันวาง
<laughs> เดี๋ยวผมต้องขอตัวกลับก่อนครับผม
ยันวาง
หลังไม่แตกไม่กลับเขาบอก
ก็สำหรับวันนี้ครับขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับสวัสดีครับ
Subscribe นะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับ